นะฮะเดี๋ยววันนี้คุยกันหน่อยนะครับ เกี่ยวเรื่องของความหวังหยุดชอร์ตเซลนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็เจอ short sell กันไปเยอะนะครับ พอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดในเชิงบวกหน่อยเกี่ยวเรื่องของตลาดนะครับ ไม่ว่าจะจัดตั้งวายุภักษ์หรือกองทุน
ค่ะ
TESG ก็เด้งขึ้นมาได้วันจันทร์อังคาร แต่พุธพฤหัสยังถอยอยู่ศุกร์ยังถอยอยู่ เหตุการณ์ตรงนี้มันกำลังบ่งบอกอย่างไรครับคุณบูมครับ
ครับผมก็จริงๆก็มองว่าทางภาครัฐก็เตรียมออกมาตรการเพื่อกระตุ้น ตลาดทุนเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแรงขายออกมาต่อเนื่องเลยแล้ว ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนต่างชาติจะไม่ชอบหุ้นเรานะครับก็คือฟันโฟเนี่ยไหลออกต่อเนื่องตลอดเวลาเลย ครับก็หลักๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือ
อืม
พอขายออกหุ้นหลายๆตัวเนี่ยเริ่มถูกแล้วนะครับทั้งในส่วนของหุ้นใหญ่นะครับแต่ว่าต่างชาติเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับเข้ามาซื้อหุ้นใหญ่บางตัวจากที่เคยเทรด PE 40 PE 30 ตอนนี้ลงมาเหลือแค่ PE 20 หรือแบบ ต่ำหลุด 20 เล็กๆด้วยนะครับส่วนตลาดบ้านเราเนี่ยก็ เรียกว่าใกล้ระดับแบบตอนที่เราโดน panic sell แล้วลงไปเป็นตอนโควิดด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาตัวนี้เนี่ยเท่าที่เราดู เพิ่มเติมนะครับก็คือลองเทียบกับตลาดเพื่อนบ้านนะครับถ้าไปดูพวกตลาดจีนที่หลายๆคนชอบนะครับหรือตลาดเวียดนามที่ดร.นิเวศชอบ บอกว่าเป็นตลาดดาวรุ่งใหม่เนี่ยพอเราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับทั้งสองตลาดนี้เนี่ยก็คือกลายเป็นว่าสองตลาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างถูกเหมือนกันนะครับก็คือถูกใกล้เคียงกับเราแต่ว่า เขามี จุดดึงดูดมากกว่าเรานิดหนึ่งก็คือจีนเนี่ยพอ เขาโตขึ้นมาตอนแรกเขาเป็นของ Copy ใช่ไหมครับเริ่ม develop ขึ้นมาตอนนี้เริ่มไป own brand นะครับแล้วก็เริ่มส่งออก own brand ออกมากลายเป็นว่าของจีนเนี่ย มีทั้งหุ้นไฮเทคมีทั้งรถยนต์ไฟฟ้านะครับราคาหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้แพงหมายถึงโดย overall รวมนะครับแล้วแต่ว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้ตาม GDP ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับคนก็หันไปมองจีนมากขึ้นนะครับ ส่วนของเวียดนามนะครับเวียดนามก็คือเหมือน
อืม
ประเทศเขาเนี่ยก็คือเรียกว่าวัยแรงงานถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าได้ไปเนี่ยก็จะมีแบบก่อสร้างค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนประเทศเราเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับอย่างนี้เนี่ย ก็เลยทำให้มีโอกาสในการเติบโตค่อนข้างดีนะครับเพราะเท่าที่เราติดตามเนี่ยพวก FDI ที่วิ่งเข้าไปเนี่ยก็จะมีพวกญี่ปุ่นกับเกาหลีที่วิ่งเข้าไปค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับมือถืออันเนี้ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า ของ เริ่มผลิตจากเวียดนามนะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนจากประเทศที่กำลังเรียกว่าเหมือนยังไม่พัฒนาเนี่ยเป็นกำลังพัฒนานะครับเพราะว่า พอเม็ดเงินใหม่เข้าไป คนเริ่มมีการทำงานมากขึ้นนะครับก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นคนก็เริ่มขยายตัวเรียกว่า จริงๆเรียกว่าชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นพอชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนเราตอนหลังปี 40 นะครับคุณแสบคุณมนก็เรียกว่า
ค่ะ
1 จับจ่ายใช้สอยเพิ่มมีความต้องการบ้านเพิ่มขึ้น มีความต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกรถยนต์การท่องเที่ยวการบริโภคต่างๆนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ย PE เขาถือว่าค่อนข้างต่ำประมาณ10 ถึง 20 เท่าเองนะครับแต่มีโอกาสเติบโตได้ค่อนข้างสูงก็เลยทำให้เรามองว่าฟันโฟที่เรียกว่าปกติไหลเข้ามาทำไมเราถูกแล้วยังไม่ซื้อต่ออีกนะครับหลักๆเลยเราก็คือมองเลยว่าเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันดูน่าดึงดูดมากกว่านะครับ
ครับผมก็คือ ความสามารถเราแพ้ของเขาอะนะฮะ <laughs> เอานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเชิงปัจจัยพื้นฐานถูกไหมคุณบูมแต่ก็ต้องถามคุณบูมแบบนี้ว่าแล้วโอกาสในการที่จะมีเม็ดเงินฟันโฟลกลับเข้ามา มันมีความหวังได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่ฮะ
ครับก็จริงๆต้องรอให้ภาครัฐออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เพิ่มเติมอันนี้ข้อแรกนะครับข้อที่2เนี่ยก็คือเรามองว่าถ้าสมมติเริ่มมีการ New S curve ได้นะครับบ้านเราถ้าสมมติสร้าง New S curve ได้อันนี้เนี่ยเราก็เริ่มมองแล้วว่าโอ้มีโอกาสที่ฟันโฟจะกลับเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราเป็นต่างชาติเนี่ยเท่าที่เคยคุยกับพวกกองทุนต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองเลยว่า เหมือนหนึ่งประเทศเป็นหนึ่งหุ้นของเขานะครับเขาก็คือมองก่อนเลยเป็นภาพ top down ลงมาประเทศนี้โครงสร้างเป็นยังไงมีโอกาสเติบโตไหมถ้าระยะยาวยังไม่มีโอกาสเติบโตมีโอกาสหดตัวอีกเขาชะลอลงทุนเลยนะครับจริงๆอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่เขากังวลเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าถ้าเกิด EV เริ่มมาเนี่ยแล้วเราไป base on กับญี่ปุ่นที่เป็นรถยนต์สันดาปนะครับถ้า EV มันชนะจริงๆเนี่ยทั้ง supply chain มันจะมีปัญหาหมดเลยแล้วเขามองว่าการผลิตของรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยน่าจะผ่านจุดพีคไปเรียบร้อยนะครับก็คือ2ล้านคันเนี่ยที่เคยทำสถิติสูงสุดตอนรถคันแรกเนี่ยอันนั้นน่าจะพีคสุดแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ย เรียกว่าค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าคู่แข่งจากจีนมาเยอะเหลือเกิน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับเอานะฮะเอาในเชิงของวันนี้นะครับ ถ้ามองภาพของ uptick ตกลงว่ามันมีความหวังหยุด short sell ได้ไหมฮะ
จริงๆก็เรามองว่าเป็นความหวังได้นะครับของพวก uptick แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าสมมติมีแรงขายคนที่เขาจะขายเนี่ยเขาก็ตั้งรอใช่ไหมครับดูจากการตอบรับของตลาดเนี่ยกลายเป็นว่าตลาดไม่ได้ตอบรับเชิงบวกมากนักนะครับจริงๆพอมาตรการใช้เนี่ยควรจะมีแรง rebound มากกว่า rebound ที่แรงกว่านี้นะครับอันนี้เหมือนแรงถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเหมือนตลาดไม่ได้แบบ ไม่ได้ เรียกว่า
อืม
อืม
ไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกมากนักนะครับก็คือเปิดมายังลบอ่อนๆด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้จะวางเกมวางกลยุทธ์อย่างไรดีครับคุณบูมครับเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
ครับผมสำหรับ
อืม
ช่วงนี้จะต้องหาตัวที่มีผลประกอบการเป็น domestic recurring นิ่งๆหน่อยนะครับก็อย่างตัวแรกเนี่ยที่เราชื่นชอบเนี่ยเราชื่นชอบตัว After You นะครับเพราะว่าตัว After You เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าตลาดมานี่ก็เป็นหุ้นอยู่ยงคงกระพัน โดนโควิดก็รอดมาได้นะครับตอนนี้คนก็เริ่มกลับมาจับจ่ายใช้สอยหรือกินของ
ค่ะ
After You เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ไตรมาสหนึ่งก็มีกำไรประมาณสัก54ล้านนะครับก็โต 59% year on year แล้วก็ 15% Q on Q โดยรายได้เนี่ยก็อยู่ที่340ล้านบาทเติบโต 29% year on year แล้วก็ 7% Q on Q นะครับเขาก็มีขยายร้านขนมหวานเพิ่มเติมทั้ง After You ตอนนี้มี61สาขา นะครับแล้วก็เห็นมี มิกะแล้วก็มีลูกก้อที่ขยายเพิ่มออกมานะครับช่วยทำกำไร ความเห็นเราก็มีมุมมองบวกต่อแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส2นะครับที่คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q จากการเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วก็เป็นไตรมาสที่มีวันหยุดยาวประกอบกับ การเริ่มต้นขายสินค้าในร้านเซเว่นด้วยนะครับก็คือไอศครีม Honey Toast นะครับเป็น Nestle X After You นะครับตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่เดือนที่แล้วก็มองว่าน่าจะช่วยหนุนผลประกอบการปีนี้ได้ต่อเนื่องนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ตัวแรก
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นดูกรอบแนวรับแนวต้านเลยฮะสำหรับตัวของ AU ครับ
ครับผมแนวรับ 7.50 บาทนะครับแนวต้านมี 8.50 บาทถึง9บาทนะครับ
ครับก่อนจะไปอีกตัวหนึ่งผมขอกรอบ SET หน่อยได้ไหมฮะคุณบูมฮะ กรอบแนวรับแนวต้าน SET ครับตลาดหุ้นไทย คุณบูมครับ
หาย
เดี๋ยวนะฮะเสียงหายไปพอดีเลยนะครับ
เสียงหายไป
คุณบูมครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
มาแล้วค่ะเสียงมาแล้วค่ะ
โอเคมาแล้วฮะคุณบูมฮะเมื่อกี้เสียงหายไปครับขอกรอบใหม่ฮะสำหรับตัวของแนวรับแนวต้าน SET ครับ
ครับสำหรับกรอบ SET นะครับแนวรับเรามอง1290ถึง1295นะครับแนวต้านมี1305นะครับก็คือมองด้านล่างเป็นหลักเลยถ้าหลุด95ต้องระวังและหลุด90คือหนีเลยนะครับ
โอเคนะครับ
ยังเลย
ยัง ไว้ใจได้ไหมยังไว้ใจไม่ได้ถูกไหม
ยังไว้ใจไม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกมาตรการดูค่อนข้างดีแต่ว่าตัว ตลาดไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกมากนักนะครับ
ครับครับ
อืม
นะครับก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ไปหุ้น AU แล้ว อีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งเราชอบตัว Advance นะครับจริงๆ Advance เนี่ยก็คือ1เป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาค่อนข้าง
อือหือ
recurring คือเราก็คือใช้มือถือค่อนข้างเหมือนเดิม นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยก็คือเรามองได้พวก ESG rating เด่นได้ AAA ด้วยนะครับก็จะเป็นผลบวกเกี่ยวกับเรื่องของการที่ภาครัฐขยายหรือเปลี่ยนเงื่อนไขตัวกองทุนไทย ESG ด้วยเรามอง Advance เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ
ครับผมตอนนี้210
ค่ะ
บาทครับคุณบูมครับ
ครับผมก็แนวรับอยู่
ทันเกมไง
205 ถึง 207 นะครับแนวต้านก็ ถือกินปันผลก็ได้หรือจะไปขายแถวๆ 215 ถึง 220 ก็ได้นะครับอาจจะเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยนะช่วงนี้เน้นอย่าเพิ่งปรับตัวลงครับผม
ครับผมอ่ะนะฮะจริงๆแล้วเราก็แหมพยายามอยากจะมีความหวังให้มันเกิดคำว่า
ค่ะ
short กลับคืนมานะแต่โดยสถานการณ์ตลาดมันไม่ให้จริงๆนะอ่ะนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ไปที่คำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
ไปกันคำถามแรก TU เป็นอย่างไรบ้างคะ
TU นะครับ
ค่ะ
TU ก็กราฟตอนนี้เริ่มอ่อนตัวลงนะครับอย่าหลุด 14.7 นะครับถ้าหลุด 14.7 ก็กลับไปยืนต่ำกว่าเส้น EMA 200 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆพอเขาขาย Red Lobster แล้วเหมือนเขาจะ ดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือตาม
ค่ะ
sentiment ตลาดนะครับ
อืม
แนวต้านเรามอง 15.3 ถึง 15.5 นะครับ
อืมค่ะแล้วแนวโน้มของ CK ล่ะคะพูดถึงแต่งบภาครัฐหรืออะไรเงี้ย CK จะได้อานิสงส์ไหมยังไง
CK ถ้าดูจากกราฟกับการตอบสนองข่าวนี้ก็ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับเพราะกราฟเนี่ยเริ่มหลุด แนวรับที่ 20.3 ลงมานะครับแนวต่อไปก็จะอยู่ประมาณ 19.5 นะครับตอนนี้แนวต้านมี 20.5 ถึง 21 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ PRM ล่ะคะ
PRM นะครับ PRM ครับถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ sideway up แล้วก็ยืนเหนือเส้น EMA ทุกเส้นเลยแนวรับ8.50 บาทแนวต้านมี9บาทถึง9.50 บาทนะครับ
ค่ะ และ WHA ล่ะคะ
WHA นะครับ WHA เริ่มลงมาแล้วเริ่มสร้างฐานได้แนวรับหลักๆ 4.80 บาทนะครับแนวต้านมี5.10 บาทถึง5.30 บาทนะครับ
อืมเพราะตอนนี้ก็ต้องหาหุ้นที่มันพยายามดูพื้นฐานแล้วก็หลุมหลบภัยดีๆ BEM ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
BEM จริงๆ BEM นี่ story ดีทั้งเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มก็ดีการปรับขึ้นราคาของผู้โดยสารก็ดีนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยตอบสนองเรียกว่าไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกแล้วก็ มีแรงขายต่อเนื่องเลยอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับแนวรับ7.50 บาทแนวต่อไปอยู่ประมาณ7.20 บาท นะครับ
ค่ะและท้ายที่สุดค่ะ AOT ค่ะอ้าว
AOT นะครับ ช่วงนี้กลุ่มท่องเที่ยวมีแรงขายออกมาทั้งกลุ่มเลย
อืม
นะครับแนวต้านก็มอง58บาทนะครับแนวรับ56ถ้าหลุด56แนะนำ Wait and See ก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ครับอ่ะนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณบูมครับ
อือฮึ ค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ